สวนทุเรียนนะครับตำบลธารโตอำเภอธารโตจังหวัดยะลานะครับบนพื้นที่มากกว่า 20 ไร่ แล้วก็ตอนนี้อยู่ปลายฤดูในการเก็บผลผลิต
ครับ
นะครับและที่สำคัญแน่นอนภาคใต้ของเราเนี่ยนะฮะก็เก็บผลผลิตช้ากว่าภาคอื่นตอนนี้ผมอยู่กับพี่โอ๊คนะครับ
ครับผม
เจ้าของสวนแห่งนี้ผมมีโอกาสที่วันนี้ได้มาเจอได้มาคุยกัน
ครับ ครับผม
บนพื้นที่ 20 ไร่ตรงนี้อยากถามพี่โอ๊คนิดนึงว่า ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราปลูกทุเรียนเนี่ยนับได้ไหมว่าประมาณกี่ต้น
ในพื้นที่ 20 ไร่เนี่ยก็คือ1ไร่เราปลูก 20 ต้นอยู่แล้วนะครับก็คือ 20 ไร่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 400 ต้นครับ
ครับ ในก็คือในแอเรีย1ไร่เนี่ยมันก็จะปลูกได้ไม่เยอะใช่ไหมฮะ
ครับ 1ไร่ 20 ต้นครับ
1ไร่20ต้นใช่ไหม20
ครับผม
ไร่เองก็ประมาณ
400
400 ต้นนะครับแล้วก็ในพื้นที่20
ครับ
ไร่ตรงนี้400 ต้นเรามีพันธุ์อะไรบ้างฮะ
หลักๆก็จะเป็นหมอนทองครับ
ครับ
แล้วก็จะมีก้านยาวมีพวงมณีโอฉีแล้วก็มีมูซันคิงครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหลักๆ6สายพันธุ์แต่ที่เยอะที่สุดก็คือจะเป็นหมอนทองครับผม
ในผลผลิตแต่ละปีเนี่ยที่เราผลิตออกไปเนี่ยมีเยอะมากน้อยขนาดไหนบ้าง
แต่ละปีเนี่ยจริงๆเนี่ยเนาะเราจะประมาณการให้มันเด่นชัดว่าแต่ละปีต้องได้เท่านั้นเท่านี้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับแต่อย่างเช่นเมื่อปีนี้นะครับเนื่องจากว่าแปลงนี้ที่เราอยู่กันอยู่เนี่ยตรงนี้เป็นแปลงทุเรียนที่อายุน้อย
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเรายังไว้ผลได้ปริมาณที่จำกัดนะครับต่อผลก็อยู่ที่ไม่เกิน50ผลแค่นั้นเองนะครับซึ่งปริมาณ
ครับ
ที่เราได้ปีนี้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ2ตัน3ตันกว่าๆเพราะว่าเนื่องจากว่ายังออกผลผลิตที่ปีแรกๆยังได้ไม่เยอะครับ
ในความเป็นมาตรฐานของเราเนี่ยที่เรารักษามาตั้งแต่ตอนเริ่ม
ครับ
จนถึงตอนนี้เนี่ยเรามีการรักษามาตรฐานยังไงบ้าง
คือในเรื่องของการรักษามาตรฐานของผมก็คือ1ก็คือ สินค้าต้องมีคุณภาพ
ครับ
รสชาติสีสันจะต้องตรงปกนะครับ3ก็คือการบริการหลังการขายนะครับก็คือของผมเนี่ยไม่ว่าจะส่งไปแล้วมีปัญหาในกรณีใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเสียอ่อนนะครับหรือมีหนอนอยู่ข้างในเราก็จะมีการบริการเคลมให้กับลูกค้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำอีก
ครับ แน่นอนวันนี้ผมมาถึงที่สวนแล้วผมอยากลิ้มลองความอร่อยของทุเรียนที่นี่พอจะมีเหลืออีกไหมเพราะว่าตอนนี้มันปลายฤดูแล้ว
ครับผม ใช่ก็ยังพอมีเหลืออยู่ครับ
เดี๋ยวนะ สักลูกหนึ่งเดี๋ยวนะขอดูลูกนี้
ฮะ อันนี้ที่เราเตรียมไว้นะครับเมื่อสักครู่
เป็นไงบ้างลูกนี้ถ้าสมมติเราดูจากเปลือกแล้วสุกหรือยังกินได้หรือยังลูกนี้
อันนี้ก็คือรูปลักษณ์เนี่ยทั่วไปนะครับอันนี้ก็คือแก่แล้วนะครับแต่ว่ายังอยู่ในลักษณะของหำๆนะครับหำๆก็คือว่าถ้าคนที่ชอบทานแบบกรอบก็สามารถที่จะปอกแล้วก็ทานได้เลยนะครับ
ครับ
ลูกนี้เนี่ยถ้าเราอยากทานในปริมาณที่แบบกรอบนอกนุ่มในก็ต้องทิ้งอย่างน้อย
ครับ
2-3 วัน นะครับถึงจะทานได้แต่ถ้าเกิดว่าชอบแบบเนื้อนิ่มหน่อยแต่ยังคงสภาพดีอยู่ก็ต้องใช้อย่างน้อยเวลา4
ครับ
วัน
4 วัน
ครับผมถึงจะทานได้
ลูกนี้ถ้าผมจะกินเลยคือ
ตอนนี้คือทานได้แบบกรอบครับ
แบบกรอบ
ใช่ฮะ
แบบตอนนี้เลยก็คือถ้าสมมติเราจะทานคือได้แบบกรอบอย่างเดียว
ใช่ครับ
อ๋อมันมีวิธีปอกวิธีดูยังไงบ้างครับพี่โอ๊ค
วิธีการดูนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับให้เราสังเกตจากปลายหนามทุเรียนที่แก่จัดเนี่ยปลายหนามจะเป็นสีน้ำตาลนะครับร่องหนามบริเวณลงพูเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเส้นเอ็นนะครับหนามแซมก็จะยุบตัวลงไปนะครับบริเวณขั้วหรือเปงก็จะมีรอยสักๆนะครับนั่นก็คือเป็นวิธีการสังเกตแบบผลภายนอกเบื้องต้นนะครับส่วนวิธีการผ่าเนี่ยนะครับก็ จะต้องปาดก้นดูก่อนนะครับแล้วก็ ให้เราได้สังเกตนะครับเห็นว่ามันมีร่องกี่พูนะครับแล้วก็ให้เรากรีด ระหว่างของเส้นนะครับอย่าไปกรีดตรงเส้นถ้ากรีดตรงเส้นมันจะโดนเนื้อ
อืม ครับ
นะครับนั่นก็คือวิธีการนะครับแล้วก็ค่อยๆเซาะออกมาทีละพูทีละพูแล้วก็ กรีดบริเวณหลังเปลือกนะครับเพื่อที่จะให้แยกออกแล้วก็แกะเนื้อข้างในทานได้
อื
ก็เบื้องต้นประมาณนั้นครับง่าย
ม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลูกนี้เนี่ยผมขอได้ไหม
ๆได้ครับ ลูกนี้ให้ไปเลย
<laughs> นะ ลูกนี้ให้ไปเลยใช่ไหมขอบคุณมากนะครับนี่แน่นอนนะฮะผมได้มาแล้วทุเรียนลูกนี้ถ้ากินก็ต้องกินที่นี่แต่ลูกนี้ผมขอเอากลับไปที่บ้านเอาไปฉีกเองตามที่พี่โอ๊คบอกครับผม
ใช่ครับ ครับ
ทุเรียนสะเด็ดน้ำธารโต ใครที่มาธารโตก็อย่าลืมนะคะ แวะมาชิมทุเรียนสะเด็ดน้ำที่สวนคุณชายโอ๊คกันค่ะ เนื้อแห้ง กรอบ นุ่ม หวาน มัน ต้องทุเรียนสะเด็ดน้ำธารโต